มันใส่ฝอค่ะ
หนุ่มฟอหล่อเคียว มีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
พี่ พี่ให้หนูใส่แว่นเหรอ
เข้าดั้งเลย
แรงมากพี่ แล้วหมวกมันใส่ยังไง
ไม่ใช่ มันไม่ได้เข้าดั้งอ่ะ ใส่หันหน้าให้ทางบ้านดูหน่อย
ต้องไปสายฝอ
เราต้องต้องแน่นต้องดึงให้แน่น อ่า ได้ไหมได้ไหม
เขากำลังสวีทกันทุกคน ทุกคน
โอ้ยถ่ายพวกคนให้หน่อยสิ
นี่แหละฉากที่จิตภักดีซันสกรีนจะเอาไปขายของ แล้วก็
รู้ทัน
แล้วก็ใส่เพลง
แล้วก็ประกาศดาวว่า เกาะดีๆด้วยล่ะ
อืม
เออ
มันมันเขาว่าหูเรื่องเจ้าของซกไปแล้ว
อุ้ยจูบ ไอคอนเทนต์
บาย
ปลอดภัยค่ะเจอเจอ
เดินทางเข้าไปที่แคมป์ไซต์
เครื่องล่างขาวมากเลยค่ะ รีบแจ้งเกิดไม่ใช่ตอนนี้นะ
เอา อันนี้ลอยลอยลอยพ่อกันดิ ลอยพ่อกันดิ
อะไร อย่าลืมนะ บินโดรนด้วยนะพวกแก
เออบินโดรน ไปค่ะ
โอ้โห ดูตอนนี้นะ